สรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมรับชมอยู่กับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ก่อนอื่นค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ พบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกเป็นของจอมยุทธไร้นามนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนแปด หกสี่ บนอย่างเดียวนะคะ วิ่งที่ แปด รูดที่ แปด ค่ะ เน้นมากที่สุดในสามโลกก็คือ แปดหก นะคะ จัด แปดห้า และ แปดเจ็ด ค่ะ ชุดสามตัว ห้าแปดหก และ แปดแปดหก นะคะ ล่างอย่างเดียวค่ะ วิ่งที่หนึ่ง รูดที่หนึ่งนะคะ เน้นมากที่สุดในสามโลก หนึ่งหนึ่ง ค่ะ จัด หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ และ สองศูนย์ นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นของอาจารย์เสรีบางชโลมนะคะ ชุดล่างเลขนี้มีที่มานะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ สองห้า ห้าสอง นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ลงให้วันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสี่ ค่ะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นของซุ้มพญาหงส์มรกตนะคะ สิบหก เดือนแปด หกสี่ สรุปบนนะคะ ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ สองตัวค่ะ ศูนย์สอง และ ศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งก็ตรงกับของอาจารย์เสรีบางชโลมนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าอาจารย์เสรีเพิ่นให้ข้างล่างเนาะจ้ะ ชุดของซุ้มพญาหงส์มรกตให้เป็นชุดบนนะคะ สำหรับ ศูนย์สอง และ ศูนย์ห้า ค่ะ จังได้ก็ตามเนาะพี่น้อง คันมักเฮาก็ไปทั้งบนและก็ล่างเนาะค่ะ ไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ จะได้บ่ตับแตกเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อกันที่ชุดแนวทางของแอดเบียร์พารวยนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งสถิติที่ผ่านมาเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด ก็เข้า สองเจ็ดห้า นะคะ และชุดสองตัวก็เข้า สองห้า ตรงๆนะคะ หนึ่ง เดือนแปด หกสี่ เข้า สองหนึ่งหก นะคะ สามตัวโต๊ดค่ะ หนึ่งหก เป็นตัวกลับข้างบนนะคะ ท่านผู้ชมมาดูแนวทางงวดใหม่ค่ะ สิบหก เดือนแปด หกสี่ นะคะ ชุดสามตัวที่ให้มา แปดสามห้า นะคะ แปดสี่ห้า ค่ะ สองตัวนะคะ สามห้า ค่ะ สี่ห้า นะคะ สุดท้ายค่ะ แปดห้า นะคะ โชคดีครับ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดธิดาหกหนึ่งนะคะ เป็นคู่โต๊ดบนค่ะ ย้ำว่าเป็นคู่โต๊ดบนนะคะท่านผู้ชม ซึ่งสถิติที่ผ่านมาก็เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะ เป็นคู่โต๊ดเนาะจ้ะพี่น้อง โต๊ดข้างหน้าเพิ่นกะนับเอาเนาะจ้ะ ข้างหน้าสองโต๊ดเนาะจ้ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ เข้าที่หนึ่งหกนะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับบนค่ะ เรามาดูที่งวดใหม่นะคะ ให้ชุดตัวเลขมาสี่ชุด นั่นก็คือ หนึ่งหก สองหก หนึ่งเจ็ด และสองเจ็ดนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์หนูผีพเนจรนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ งดคำติชม โชคดีร่ำรวยขอบคุณครับ บนนะคะ เจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะ เจ็ดห้าหก นะคะ เจ็ดห้าเจ็ด ค่ะ สองตัวค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าหก และห้าเจ็ด นะคะ ล่างค่ะ สองเจ็ด และเจ็ดสอง นะคะ สำหรับชุดล่างของอาจารย์หนูผีพเนจรก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขล่างเหลือตัวเดียวนะครับ หนึ่งสี่ และสี่หนึ่ง นะคะ ซึ่งก็จะตรงเด่นกับของถนนสายบางนาตราดนั่นเองนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าจับสิบหน่วยเด่นหมดทั้งวันแล้วครับ รอผลนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจับมาเบิดมือแล้วเนาะพี่น้อง เลขล่างเหลือตัวเดียวนะครับ เพิ่นว่าเนาะจ้ะ มักสุดได้ก็จัดไปเนาะจ้ะพี่น้อง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดสองเนาะจ้ะ เพิ่นให้ล่างมาเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางชุดเน้นของเหยียบอยู่บนนะนะจ๊ะเพื่อนๆ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะจ๊ะ เพิ่นให้เข้าที่หกหนึ่งนะคะ สำหรับงวดใหม่ค่ะ สิบหก เดือนแปด หกสี่นะคะ แนวทางชุดสองตัวที่ให้มานะคะ ห้าศูนย์ เก้าสี่ หกหนึ่ง และเจ็ดสองนะคะ ส่วนชุดเน้นค่ะ ให้เน้นไปที่ เก้าสี่ นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ สิบหก เดือนแปด หกสี่ เราลุ้นกันนะคะว่าชุด สี่เก้าเก้าสี่ จะมาหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชม แม่มอนก็มักอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เก้าสี่สี่เก้าเนาะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดมานพนะคะ สิบหก เดือนแปด หกสี่ ค่ะ เราไม่ใช่ผู้อย่างรู้นะคะ ชุดสามตัวที่ให้มาค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สองตัวนะคะ หนึ่งเจ็ด และ หนึ่งเก้า ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ท่านผู้ชมแม่ม่อนก็บ่รู้จักเพิ่นเนาะจ้ะว่าเพิ่นเขียนว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันเนาะจ้ะเป็นชุดสรุปบนตรงนะคะ ซึ่งก็ให้ชุดตัวเลขมาที่เจ็ดเก้าค่ะชุดสามตัวสี่เจ็ดเก้านะคะสำหรับล่างตรงค่ะ ให้วิ่งที่แปดนะคะท่านผู้ชมชุดสองตัวค่ะแปดห้าชุดเดียวเลยนะคะสิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่ค่ะ มาตามกันต่อที่แนวทางของแอดฟิลนะคะท่านผู้ชมอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะรัฐบาลไทยสิบหกเดือนแปดหกสี่นะคะให้เน้นไปที่เจ็ดเก้านะคะชุดสองตัวที่ให้มาชุดรองค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดและหกห้านะคะ เพิ่นว่าแม่หมอนเห็นว่าเพิ่นเขียนเป็นโตใหญ่ๆก็เลยว่าเพิ่นเน้นเนาะจ้ะพี่น้องมักชุดใดก็จัดชุดหั้นเด้อจ้า ต่อด้วยชุดสรุปโค้งสุดท้ายของอาจารย์คนคอหวยนะคะสิบหกเดือนแปดหกสี่เป็นชุดบนค่ะห้าห้า ห้าศูนย์และห้าเจ็ดนะคะสำหรับชุดสองตัวค่ะสามตัวค่ะสามห้าห้า เก้าห้าศูนย์และสี่ห้าเจ็ดนะคะสามห้าห้าก็เรียบร้อยโรงเรียนรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมซึ่งถ้าไม่จ่ายครึ่งก็ปิดรับนั่นเองค่ะลอตเตอรี่พอจะหาทันบ่จ้ะพี่น้องไว้โตทันบ่เฮา มาต่อกันที่แนวทางส่งการบ้านของอาจารย์กลุยเสาะกราวนะคะชุดสามตัวค่ะเก้าสี่ห้า เจ็ดสี่เจ็ด เก้าสองเจ็ด เก้าหนึ่งแปด ห้าเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้านะคะชุดบนค่ะสองตัวสี่ห้า สองเจ็ด สี่เจ็ดและเจ็ดเก้านะคะล่างค่ะสองเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งและสามแปดนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของชอบมันนะคะสิบหกสิงหาคมหกสี่นะคะสองสามค่ะสองห้านะคะสามหนึ่งค่ะและสามห้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะชุดนี้ก็เข้าที่หนึ่งหกหกหนึ่งประมาณนี้นะเนาะจ้ะพี่น้องถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้ะ มาต่อกันที่แนวทางสูตรโบราณนะคะท่านผู้ชมสิบหกเดือนแปดหกสี่ค่ะแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งเก้า แปดเจ็ด เก้าแปดและแปดสามนะคะ ต่อด้วยชุดแนวทางของหมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ ท่านผู้ชม สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ หนึ่งแปด เน้นค่ะ แปดสาม ฟาดนะคะ แปดห้า เน้นค่ะ แปดหก ก็เน้นนะคะ สองสาม เน้นเช่นกันค่ะ สองสี่ ฟาดเลยนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านครับนะคะ เรามาดูกันที่คู่เน้นนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ค่ะ คู่เด่นบนค่ะ แปดหกหกแปด นะคะ คู่ฟันค่ะ สองสี่ และ สี่สอง นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดนบนะคะ ท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่ที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ สิบหก เดือนแปดหกสี่ นะคะ บนและล่างค่ะ ชุดสามตัวที่ให้มานะคะ สามเจ็ดสอง ค่ะ เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ด สองสาม และ สามสอง นะคะ เป็นแนวทางของแอดนบนะคะ ท่านผู้ชม ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของออโต้โปรแกรมนะคะ ซุปเปอร์สูตรสรุปเน้นๆ สิบหก เดือนแปดหกสี่ ค่ะ ผลสรุปการวิเคราะห์จาก ห้า สูตรนะคะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ ชุด สาม ตัวค่ะ สองหนึ่งสาม และ สองสามหนึ่ง นะคะ รวมทั้งหมด สอง ชุดค่ะ ขอให้โชคดีมั่งมีเงินทองนะคะ มาต่อกันที่ผลสรุปชุด สอง ตัวของออโต้โปรแกรมนะคะ ท่านผู้ชม ซุปเปอร์สูตรสรุป สามสิบ ก่อนถึงเส้นชัย สิบหก เดือนแปดหกสี่ นะคะ ชุดสรุปให้มาที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สามหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นะคะ สรุปทั้งหมดรวม หก ชุดนะคะ ท่านผู้ชม ขออภัยในความอ่านผิดอ่านโตดอ่านกลับกันเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไหมเนาะจ้ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สามหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นะคะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีนะคะ ล่างชุดเต็มค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า นะคะ เน้นที่ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ สำหรับชุดล่างค่ะ เรามาดูกันที่ชุดแข่นแข่นนะคะ เป็นชุดบนค่ะ สองเจ็ด และ หนึ่งเจ็ด นะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นคนที่โชคดี ให้พี่น้องเฮาโศกมานเฮงเฮงปังปังกันสุผู้สุคนเนาะจ้า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ